สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้าวันนี้ Yaiplakonkho Channel จะมาทำอาหารเนาะอากาศเย็นจ้ะพี่น้องเห็นใส่เสื้อเดอะเทอะทะหน่อยเด้อจ้าวันนี้เนาะนะคะยายปาอยู่ในครัวเนาะนะคะลกหน่อยเด้อจ้าด้านหลังเนาะเพิ่งไปซื้อกับข้าวมานะเดี๋ยวก็จะถึงเวลาไปกินข้าวกับแม่เนาะนะคะวันนี้ยายปาจะมาทำเมนูอะไรเดี๋ยวมาดูกันเด้อจ้า ยายปาก็ต้มน้ำเดือดแล้วเนาะนะคะนี่ค่ะยายปาซื้อมาม่าแบบนี้มาเนาะนะคะแต่ไม่มีเครื่องปรุงนะคะยายปาซื้อมา ยายปาก็จะเอาไปต้มจ้ะ หนึ่งชิ้นเนาะ ที่เหลือก็เก็บไว้นะคะ ปาขอต้มแป๊บนึง ตอนนี้ก็ต้มโอเคแล้วเนาะนะคะยายปาก็จะเอาขึ้นเลยจ้ะ ขึ้นใส่จานเนาะ ของอะไรก็ขึ้นเด้อจ้ะพี่น้องอย่าว่าแต่ของเมืองไทยเลยนะคะ อะไรก็แพงอะไรก็แพงเด้อจ้ะที่นี่ ป้าก็จะเอาน้ำทิ้งก่อน อืม ตั้งกระทะต่อโอ้ควันขโมงส่งเสียงเลยค่ะนี่ ยายปาก็จะใส่ น้ำมันพืชลงไป ชิว เบาไฟหน่อยนึง ปาก็จะตักพริกแกงลงไป พริกไก่พริกลงนี่เม็ดนึง โขลกพริกกันด้วยจ้ะพริกกับกระเทียม นี่ พริกกับกระเทียมใส่ลงไป ผัด ใช้ไฟอ่อนๆ เห็นเมนูนี้นึกออกหรือยังเนาะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ ยายปาซื้ออะไรนะหอยแบบแล้วมีกุ้งมีปลาหมึกเนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่ลงไปเลยเนาะนะคะ จ้า ไป อืม ฉุนน่าดูเลยเนาะ ใส่ลงไป แล้วก็คน โอ้ย หอยกระเด็นเก็บก่อน ว้าย ฉุนพริก ฉุน ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ทำกินง่ายๆด้วยจ้ะพี่น้อง ยายปาก็ว่ามีของในตู้เย็นนะนะ คุณตาออกไปซื้อของให้จ้ะ ยายปาก็จะใส่โหระพานะยายปาไม่ได้ใส่กะเพราด้วยจะใส่โหระพาลงไปนะคะ ยายปาชอบ ชอบโหระพามากกว่ากะเพราเนาะแต่จะเป็นผัดกะเพราแหละแต่ใส่โหระพาแทนจ้ะ เป็นโหระพาแช่แข็งที่ยายปาลวกเอามาจากเมืองไทยเนาะแล้วก็ลวกแช่ช่องฟิตไว้นะ เก็บไว้ได้กินนานจ้ะ ยายปามาสี่ห้าถุงจะหมดแล้วพี่น้อง อร่อยกว่าผัดกะเพราแต่ว่าอร่อยใส่โหระพาจะกลิ่นหอมและอร่อยกว่านะ เป็นกะเพราเป็นโหระพาแช่แข็ง ยายปาก็จะใส่ ซอสน้ำมันหอยลงไปนิดหน่อย ใส่รสดี นิดหน่อย แล้วก็คน ที่ความเข้มข้นนี้เราจะได้จากน้ำมันหอยเนาะนะคะ ยายปาก็จะเติมผงนัวลงไปด้วยจ้ะ นิดหน่อย เติมมากแซ่บมากเติมน้อยแซ่บน้อย ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็คน โหระพายายปายัง เป็นน้ำแข็งอีกนิดนึง โหระพานี่ดับคาวได้ดีดับกลิ่นเผ็ดได้ด้วยนะคะ กลิ่นฉุนๆของพริกอะนะฮะ ถ้าเป็นกะเพรานี่กลิ่นจะแรงเนาะ ก็ทำอาหารไปกินบ้านแม่จ้ะ ผัดกะเพรานี่เหมือนส่งเสริม รสกลิ่นกลิ่นกลิ่นฉุนมากขึ้นนะ แต่โหระพานี่จะดับกลิ่นฉุนของพริกได้เนาะนะคะ เสร็จแล้วจ้า เมนูของยายปา มาม่าที่ยายปาลวกไว้เนาะนะคะ ยายปาก็จะเอาผัดกะเพรา นะคะ อ่าทะเลเนาะนะคะมาใส่ลงไปจ้า ราดลงไปเลยเนาะ เมนูง่ายๆว่องไว นี่จ้าเมนูง่ายๆของยายปาคนโขจ้ะ ผัดกะเพรา นะผัดกะเพราราด เส้นมาม่าจ้า นะคะถ้าใครมีสปาเกตตี้ก็ผัดขี้เมาสปาเกตตี้ก็ได้เนาะนะอันนี้ของยายปาผัดขี้เมาราดไวมาม่านะคะเส้นมาม่าเนาะนะคะ ก็จะออกมาสีสันแบบนี้เลยจ้านะคะกล้องอาจจะ บ่ค่อยสวยเนาะกล้องของยายปานะคะสีสันเนาะนะคะ ก็คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ยายปาคนโข Channel ด้วยนะจ้าคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ